กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับปีใหม่อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องปีใหม่ในสองบ๊อบบี้ปีใหม่สาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันตอนสวยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ปีใหม่สิพา พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเนาะมาเบิ่งว่า มาเบิ่ง เฮาสิม้างครัวเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาสิม้างครัวม้างสะพานของเฮาหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า น้ำหั้นมันฝนตกนะช่วงนี้ฝนตกน้ำมันขึ้นแล้วก็ครัวของเฮามันก็สิเริ่มสิแบบว่า มันเริ่มสิเพสิพังเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่เฮาเฮ็ดสะพานนี่ก็มาได้หลายเดือนเติบเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปก่อนๆก็มีเด้อคลิปตอนเฮ็ดสะพานเนาะพ่อแม่พี่น้องย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆก็ได้เด้อตอนเฮ็ดครัวหม้องนี้เนาะ แล้วก็มื้อนี้เฮาก็ถึงเวลาที่เฮาสิม้างครัวแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เตรียมม้างอยู่ข้างหน้าเนาะ ไปเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ครัวของบ้านเฮาเนาะ เพราะว่าน้ำมันขึ้นหั้นนะเนาะพ่อแม่พี่น้องน้ำมันขึ้นก็เห็นนี่ไม้มันไหลมามันก็มาตันหั้นแหละมาอันนี้ครัวไหลมาข้างอยู่ครัวนี่ มันครัวของเฮามันก็จู้กันแหละเนาะกับน้ำนี่มันแบบว่าเพื่อความปลอดภัยหั้นนะย้านว่ามีรถเพิ่นขี่ข้ามมาแหละ รถตกครัวตกหยังไปหั้นนะเนาะย้านมันมืดมันหยังนั่นน่ะติ เสียงน้ำ เด้ขี้เหอะมันไหลมามันก็มาค้างเนาะพี่น้อง มีแต่ขี้เหงื่อ เพราะว่าน้ำมันขึ้นฝนตกนะเนาะถึงเวลามากเนาะพี่น้องมี FC เคยคอมเมนต์ตอนปีใหม่เฮ็ดสะพานว่าปีใหม่เพิ่นเฮ็ดสะพานเพิ่นเฮ็ดไว้เบิดปีบ่ได้เฮ็ดไว้เบิดปีเนาะพี่น้อง เฮ็ดไว้แต่หน้าแล้งหน้าฝนเพิ่นก็มามิง สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
น้องนิว
ตาสบายบ่พี่น้อง
น้องมิงเป็นน้องของไอซิงเนาะปะมิงปะ นะเฮาไปกันเลย เพิ่นม้างตั้งแต่ภาคนั้นมาเนาะพี่น้องม้างตั้งแต่ภาคนั้นมา เพิ่นก็สิขนไม้มาไปไว้อยู่ภาคบ้านปีใหม่ ก็เลยต้องม้างแต่ทางนั้นมา เดี๋ยวเฮาไปขนเนาะปีใหม่ก็สิไปขนไม้แหละขนแป้น
ไปตัน
เอาไปตันบ่คะ
เออ
เอา
ตันเข้ามา
ไปตันทางลงครัวเนาะพี่น้องย้านคนมา เดี๋ยวปีใหม่สิไปขนก็ขนซอยกัน เพิ่นเป็นคนม้างเฮาก็เป็นคนอันนี้เนาะพี่น้อง เป็นคนขน เด้เพิ่นกำลังม้าง แล้วก็รถเที่ยวบ่ไหลแล้วบัดนี้ เขากล้อง <laughs> เขาเฮ็ดครัวได้จักเดือนเลยวะ
เดือนที่12
เดือนที่12
เดือนที่
เดือน6บ่
เดือนที่5ที่
เดือนที่5เดือน 12 1 2 3 4 5 6 เดือนเนาะ5
5 เดือนนะ 5 เดือน 6 เดือน
6 เดือนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใส่อันนี้งัดออกเด็กงัดออก
ปิดการสัญจร
ปิดการสัญจร <laughs> ขาดได้หลายแล้ววันนี้
ว่า
นี่แต่
ละลูละลู
แม่ตามฤดูกาล
ปิดทั้งสัญจรทั้งว่าเปิดทั้งเฮือ
เปิดทางเหือต่อเนาะพ่อพี่น้อง เขาสิได้แล่นเหือได้วันนี้หมางครัวแล้วก็แล่นเหือ นี่เดี๋ยวเพิ่นมา
โอ้ย ปวดตดแล้วนี่ เอ้ยบอกแล้วก็ปวดตด
ได้ครูจอยมาเลย
โอ้โอ้ย
เจ็บแอว
เอฟแอม
ถ้าเราเจ็บแอว
เรียนรอคุณคนแป้นถือว่าทันคุณแป้นนะแป้น
เออนักเรียนมาคนแปลนวะ
ปูด้วย
เออท่านไหนมีไฟมา
บ่ว่ากัน มานำลังก็ได้ มานำลังก็ได้
มานำดังก็ได้บ่ว่ากันเดี๋ยวจอย
มาสาดีกูมาที่เขาว่า
สวัสดีพี่น้อง
จับง่ายเนาะ
ในคู่ที่ให้มาบ่มี
บ๊อบบี้เอาหล่อมาใส่เนาะ
สวัสดีเด้อ
ลังไฟลังนี้ไปเถอะ
ฮัลโหลลองห้ามอันนี้ใส่บ้างค่ะ กับกูบ้าง ใส่จะได้เอาสองอันก่อนภาพคมสัตว์อยู่บ่ แจ้งบ่ ถ้ากระมังในหน่อยเดียว มันต้องสะนะมันต้องอันนี้มันหมักอย่างเติมได้ผัว
เดี๋ยวเราเอาแต่แปะออกหมดเลย
เบิ้ลมือเอาแต่เป็นออกแบบว่าเด้อ
ได้เลย เอาไว้ซื่อๆบ่ส่ง
นี่บ่ส่งบ่ได้
ไม่สำคัญกับมาเอาออกบ่
วันนั้นใช่ไหม
มันน่ากลัว
แกเสียดอกหมดเลยเดี๋ยวมา
บ่ได้ย่างก็สุดเลยแต่บ่ย่างได้อยู่
ย่างหันได้เนาะแต่ว่ารถมันจะโดดสิไปบ่ได้หัวหมานี่ไม่ออกได้
ย่างหันได้รถหันสิไปบ่ได้ ผู้ใดกล้าย่างนะคันผู้เฒ่าก็บ่กล้าบ่สิกล้า
เล็กน้อยพอเขาไปโรงเรียนเขาสิกะอยู่แล้ว
ฮัลโหล ไปเนาะพี่น้องใส่หลอก กี่ออกลูก
หนักอยู่อ่ะมันหนักอยู่อ่ะ
บ่นะ
เบรกบ่ได้อยู่ได้นี่
เดี๋ยวสิจับ โอ้ ตกน้ำได้ แกเอาฟืนในครัวก็ได้เนาะเดี๋ยวเนาะ
เอาขึ้นเทิงบ่ได้ไล่แล้วติ
เป็นยัง
เขาต้องปามัน
คนเอาบ่
เออ
คนเอาก็ได้ หนึ่งสองสาม เอาขึ้นว่าได้กระโปรงป้าแบบนี้แล้วก็แบกขึ้นเอา ป่ะ
คอยมาบังเศร้าเจ้าเอิ้นใส่ข่อยเจ้าเห็นบ่ใส่
ขามเพื่อเอาเนาะพี่น้อง
โอ้ยก่อยมาแล้ว
รถจะขามครัวอะไรขามเพื่อ
เจ้าสำไร
โอ้ย
นี่ตะปูฮะ
ตอนนี้เขากระหม่างไหลมาประมาณหนึ่งเลยเนาะพี่น้อง
เอายกมาถาก
ได้หลายเติบ
ไม่คอดบ่ได้ถือมาบ่พอได้แก่ตะปู
ว่าขอนใช้ขอนตกน้ำตั้งแต่มือน่ะ
เฮ็ดจั่งใดจั่งให้แม่ขอนตกน้ำ
มาตอกหัวนี่ละ
ราคาเท่าไหร่ไม่คอด
โอ้ยค่า500 บาท
ถูกแท้มา
ครอบครัวจมเลยนักจนจม เอาพี่ ซ้ำน้ำท่วม วัน นักแปะเนาะ นักแปะนักหล่อ
เออยังแทกว่า
อยู่บอนนี้ บอนครัวมันต่ำเนาะพี่น้องมันก็เลยอันนี้มีน้ำ มองนี้มันมีน้ำมันก็สิยากแน่ในการ ไง่ใหม่ขึ้นมาเนาะ มองนี้เห็นแล้วก็ถ้าครัวมันเป็นคืออยู่เบื้องเทิงค่ะมันบ่ทันได้จมน้ำกันช่วงสิบ่ได้มากหรอกพี่น้อง
เอาตัวจมตัวหวานเฮา
<laughs> ครัวจม ครัวจมน้ำ
ตัวจม
สองแบบนะ
มองนี้มันจมก็เลยเฮาก็เลยต้องมาเนาะ
งัดเสร็จแล้วเอาตะคุยมาใส่เนาะบัดนี้เนาะ
ว่า เป็นหยัง
ว่างไว้
ระวังตกความบ่เห็นไหม บ่เห็นหมองเหยียบ <laughs> น้ำมันท่วม
ไปรถเขาไปเด้อรถออกกัน มือก็เคลื่อนมือนั่น มือน้ำได้ลายเดินของเนาะออกมาเนาะ
เฮ้ยเอามากินกูกินเลย
เออหมอวีเอาน้ำมาให้กินเฮ้ย
เอ้ยกูเด้อ
และก็ตอนนี้ปีใหม่ก็มาพากย์เสียงเอาเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าตอนที่ปีใหม่ถ่ายคลิปเนาะเพิ่นเปิดเพลงเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ปีใหม่ก็เลยย้านมันติดลิขสิทธิ์หั้นนะ ปีใหม่ก็เลยมาพากย์เสียงเอาเนาะ หั้นเด้ปีใหม่ก็เป็นคนค้นแปะเนาะก็ให้ผู้ใหญ่เพิ่นเป็นคน งัดแปะเนาะแต่ว่าเฮางัดออกทีละแผ่นทีละแผ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันก็อาจสิช้าแหน่หน่อยหนึ่ง แต่ว่าตอนเฮ็ดหั้นช้ากว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าตอนเฮ็ดนี่ยากกว่าตอนม้างสะพานค่ะหลายเท่าอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าไผอยากเบิ่งคลิป ตอนเฮ็ดสะพานก็ลองย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆของปีใหม่ได้เด้อเพราะว่าตอนที่เฮ็ดเนาะปีใหม่ก็ได้ถ่ายคลิปไว้อยู่ หั้นเด้เพิ่นก็งัดออกทีละแผ่นทีละแผ่นปีใหม่ก็เป็นคนๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนม้างครัวนี่เมื่อยเติบเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่เมื่อยเท่าตอนเฮ็ดเนาะ <laughs> เฮาม้างออกทีละแผ่นทีละแผ่นเฮาก็ใส่ล้อเนาะก็ซุกขึ้นทางท่า ใช้เวลาม้างก็มื้อหนึ่งก็แล้วเนาะพี่น้องงัดแป้นออกมื้อหนึ่งก็แล้ว อันนี้น้อง กี้ก็ไป <laughs> น้องกี้ก็ไป ดึง
ว่าไร
มันก็สิปิดหน้าใส่เขาที่
ทางไหน
มันบ่แห้ก็ปิดหลังใส่เขาเขามีคนมันก็กระแล
<laughs> ซ้ายจะเฮ็ดจังไดค่ะ มาติ
นี่เขาเก็บ
แล้วตอนนี้เฮาก็ม้างครัวเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อพี่น้องม้างแต่แป้นขึ้นมาเนาะไม้สางไผ่อิหยังเฮาบ่ทันได้ม้างเนาะพ่อพี่น้องนี่แป้นทั้งหมดที่เฮาไล่มากะประมาณส่ำนี้เนาะพ่อพี่น้องหั้นเด้ แป้นที่เฮาม้างขึ้นมาทั้งหมดก็ประมาณส่ำนี้เนาะพ่อพี่น้องเป็นเห็นบ่เป็นกองเป็นกอง เป็นกอง แป้นมันหลายเนาะ เพื่อมันสิได้พอครัวนะแป้นบักหลายๆเนาะเพิ่นก็เอาแป้นขึ้นมาแล้วเพิ่นก็สิขึ้นมาแบ่งกันเนาะพี่น้อง นี่แป้น ไม่แป้น เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งเบื้องลุ่มเนาะเบื้องครัว ยังไปเบิ่ง
บุกเอ้ย ฮัลโหล
ทางนี้อีแม่แล้วก็ถอนเอาเล็กตะปูได้นี่ จะถอนเอาเล็กตะปูวันนี้แม่
จะไม่เฮาเยอะไม่เฮากอง
เพิ่นแบ่งกันนะบ่ใหม่ก็ดิ
เขาเอาหลูก
โอ้ใหม่เพิ่นก็แบ่งกันเนาะพี่น้องแป้นก็แบ่งกัน
แป้งก็
แบ่งกันเบิดได้เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งอันนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งครัว ที่เพิ่นอันนี้ โอ้สิกะย่างลงไปดิบี้ ทานนะบี้ เดี๋ยวแม่สิย่างลงไปเนาะพี่น้อง ป๊าด เดี๋ยวเฮาย่างลงไปเนาะพี่น้องย่างหอดอยู่บ่ได้ผักนะ ย่านมาหอดอยู่เนาะ เดี๋ยวย่านตก <laughs> ตอนนี้เฮากะ แต่ว่าไม้นี่เพิ่น แต่ว่าไม้นี่เนาะพี่น้องเป็นพวกไม้สางไผ่อีหยังนี่ไผอยากมาหมางเอาก็มาเนาะพี่น้องไผอยากมาเอาก็ได้ไผบ่อยากหมางก็ได้ ถึงเฮาป้าไว้เนาะพี่น้องกะป้าไว้แบบนี้เห็นแล้วเนาะถ้าผู้ใดแบบว่ากะเที่ยวกะย่างกะให้มาย่างเนาะพี่น้องไผกะย่าง ไผกะย่างกะย่าง ตกได้บี ไผกะย่างกะย่างหรือว่าไผอยากหมางเอาเมื่อก็ได้เนาะ แต่ว่ากะป้าให้คนย่างดีกว่า โตมายังบี
เอาฟืน
มาพื้น โอ้หมอบีมาเอาพื้น เด้ก็ยังเหลือแต่ไม้สางไผ่เนาะ แล้วก็บาดนี้เฮาก็สิได้ ขับแล่นเรือเนาะพ่อพี่น้องหลังจากที่หมางครัวอิหยังเรียบร้อยเฮาก็สิได้ ก็สิบ่ได้เที่ยวครัวหั้นนะเนาะก็สิได้ แล่นเรือแล้วบัดนี้ เริ่มฮอดฤดูกาลยามฝนแล้วก็แล่นเรือ เป็นตาย้านนะผู้ใดกะไต่กะไต่แต่ว่าปีใหม่กะไต่อยู่ ไผกะไต่ก็มาไต่เนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าปีใหม่กะไต่เพราะว่าปีใหม่ลอยน้ำเป็นเนาะ ปีใหม่ลอยน้ำเป็นปีใหม่ก็กะไต่ แล้วก็น้ำเซของ น้ำเซอยู่ว่านี่เป็นแม่น้ำเซโดนเนาะพี่น้องน้ำเซโดนความลึกบ่อนที่เฮาเฮ็ดครัวนี่ประมาณ14ถึง16เมตรเนาะพี่น้อง ก็ปีใหม่สิฮู้ว่าความลึกจักเมตรเพราะว่าเฮาแทกไม้ที่เฮาซักลงไปเนาะพี่น้อง ไม้สางไผ่แบบนี้เนาะ ไม้สางไผ่ตัวนี้เฮาต่อสองลำเนาะสองลำต่อกันเฮ็ดเป็นลำหนึ่งแล้วก็ซักลงไปจนถึงเนาะ นี่ ตอนนี้เฮาก็หม้างครัวเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เหลือไม้สางไผ่กับปลาให้คนไต่เนาะ ย่างบ่สุดหอดครึ่งก็พอแหละ <laughs> หอดครึ่งหนึ่งก็พอ เดี๋ยวย่างกบขึ้น การตกกะไต้บ่การ
จ้าเอาไปหอด
ฮอดภาคหน้ากะบ่ตัว
จ้า นี่เจ้าสิไปเลย
แบบบ่จับ <laughs> พอแล้วยันตก เล็กน้อยอยู่บ้านปีใหม่เก่งเนาะให้น้อง กบมาวันนี้กบมา ป๊าดโธ่ ไป
ไปคืน
ไปเมื่อ ขึ้นแบบบ่จับ <laughs> คือโหดแท้ขึ้นแบบบ่จับ วางตกเลย ไปขึ้น ขึ้นฮัด เดี๋ยวตก โอ้มาไอดินมันคือบ่นุ่งส่งไอดิน ไอดินคือบ่นุ่งส่ง
ติดเด็ก
ติดเด็กวะเนี่ยได้สิติดเด็กเนาะ ใช้แขวตัวค่ะ เออใช้นิ้วแขวตัว
ไข่ไปเลย
ไป
ไล่ไข่แล้วแทง
เออไปเลย
ห้องเนาะ
เออลงห้องหั่นแหละ
ไปบ่ได้
บ่ได้ใส่เกระโบกมาเฮ้ยมาสุกเนาะ
พี่หวะ
ขี่อยู่ ไป อีกเที่ยวหนึงแล้วบ่วะ
เดี๋ยวหนึ่งวะ
แล้วบ่
เดี๋ยววะ
แล้วก็นี่ก็เป็นไม้ครัวที่เฮาค้นมาเนาะพี่น้องที่แบ่งกันแล้วก็ค้นมากับป้าเมงเด้อพ่อพี่น้องก็ได้ประมาณส่ำนี้เนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย